เรื่องเพลงเร็วเรื่องสเต็ปท่าเต้นขออุบเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอยากให้ไปเห็นแล้วก็สนุกกันในวันจริง แต่ว่าก็มีเพลงช้าๆซึ้งๆค่ะมาร้องสดให้แฟนคลับได้ฟังกันก่อนนะคะ ในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตในรอบ สิบสี่ ปีของคู่พี่น้องดูโอกอล์ฟไมค์ค่ะสองหนุ่ม confirm ว่าคอนเสิร์ต Bounce to the Future ครั้งนี้จัดเต็มแน่นอน มี list เพลงเอาไว้แล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบ เพลง และทุกขั้นตอนของการเตรียมงานและคิดโชว์ทั้งกอล์ฟและไมค์เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยค่ะ
วันที่ สามสิบกันยายนเปิดขายบัตรวันแรกครับผมทุกรสเลยไม่ว่าจะเป็นความสนุก
ทั้งคู่บอกว่าช่วงปีที่ผ่านมาเห็นศิลปินในยุคเดียวกัน reunion กันไปเยอะมากเลยก็เลยคิดถึงบรรยากาศเก่าๆขึ้นมานะคะ
ความมัน ความคิดถึงความ
อยากจัดคอนเสิร์ตบ้างเหมือนกัน ซึ่งที่จริงก่อนหน้านี้ก็เคย plan กันไว้บ้างค่ะ แต่ว่าติดช่วงโควิด สิบเก้า ไปซะก่อนก็เลยกลายมาเป็นปีนี้แทน
ตอนนี้วันดี
ที่สำคัญค่ะคือคิวงานของสองหนุ่มลงตัวพอดี
สู้ๆ
โดยเฉพาะไมค์พิรัตน์นะคะ ที่ปีนี้กลับมารับงานในไทยมากขึ้น ซึ่งที่จริงไมค์บอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีกังวลอยู่บ้างกับการกลับมาค่ะ แต่ก็ได้กำลังใจจากพี่ชาย และพอประกาศคอนเสิร์ตไปแล้วเห็น feedback จากแฟนคลับดีมากก็สบายใจขึ้นเยอะค่ะ
ก็กังวลกังวลกังวลอยู่ดีฮะ ต่อให้มันจะเคลียร์อะไรไปแล้วแต่มันก็ยังกังวลอยู่ดีข้างในก็เลยแบบ
แต่ว่าตอนนี้ก็ตอนนี้ก็โอเค แล้วก็พร้อมพร้อมที่จะทำ
วันนี้ก็ถือว่ารู้สึกดีด้วย คือเขาก็ไปโพสต์เนาะคือเขาก็ทำทุกวิถีทางเลยเขาก็ไปโพสต์เพื่อให้เรารู้สึกมั่นใจว่าแบบ เรา เราเป็นที่ต้อนรับจริง ๆกลับมาอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าโอเคถ้างั้นเราก็
อ่าใช่
ไม่มีอะไรจะเสียเราก็แบบ ลุย
เพิ่งเริ่มทำ sequence sequence แต่ว่าด้วยตัวก๊อฟเองเพิ่งไปคอนเสิร์ตมาครับเอ่อที่ผ่านมาก็เหมือนเป็นการ warm up ตัวเองละโอเค ตอนนี้รู้สึกเหมือนจุดเครื่องติดละ เครื่องติดแล้วแล้วตตอนนี้เป็น process การไล่เรียงเอ่อ sequence เพลง
อ๋อ
ต่างๆ แล้วก็เริ่มทำเพลงคอนเสิร์ตละนี่ก็คือเป็นหนึ่งใน bucket list ในชีวิตเราที่แบบเฮ้ย
อืม
มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตในความเป็นกอล์ฟไมค์เรามีคอนเสิร์ตมามันคือ มันอยู่ในจุดที่เหมือนกับว่าเรา เขาเรียกว่าไงอะเราดึงความทรงจำกลับมาอีกทีว่ามัน fulfill ทั้งตัวเราเองและตัวแฟนๆด้วย
หลังจากนี้กอล์ฟไมค์ก็เตรียมเข้าห้องซ้อมกันต่อค่ะ เพราะว่าห่างจากการขึ้นคอนเสิร์ตไปนาน ต้องกลับมาจำเนื้อเพลงแล้วก็ท่าเต้นกันใหม่ค่อนข้างเยอะนะคะ และถ้าถามว่ากลับมาในรอบกว่า สิบ ปีจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง สองหนุ่มบอกว่าให้ไปรอลุ้นกันในงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะแขกรับเชิญ แล้วก็ทรงผมรากไทรในตำนานว่าจะ comeback บนเวทีด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆตัวพี่ชายขอปล่อยของเรื่องเทคนิคล้ำๆค่ะ ตั้งแต่โปสเตอร์คอนเสิร์ตที่ใช้ เอ ไอ ช่วยทำแล้วก็คงได้จัดหนักในคอนเสิร์ตนะคะ วันที่ สอง ธันวาคมนี้ และนอกจากคอนเสิร์ตค่ะ ไมค์พิรัชต์ยังอัปเดตงานในไทยว่ามี plan อยากจะเป็นผู้จัดละครด้วยตัวเอง ซึ่งก็เริ่มวางแผนไปบ้างแล้วนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นในช่วงปีหน้า ส่วนงานบันเทิงในจีนก็ยังมีบ้างค่ะ แต่จะเป็นรูปแบบการไปออกรายการหรือว่าไปออกอีเวนต์ซะเป็นส่วนใหญ่
ไม่แต่ถ้าเรื่องร่างกายล่ะไม่